กู้ภัยสัตหีบส่งอาหารและน้ำดื่ม พบปลาคราฟ สุนัขนำเข้าที่ปลอดภัย ริมน้ำกกยังสูง เหตุอุทกภัยจังหวัดเชียงราย ที่อำเภอเมืองเชียงรายน้ำยังคงท่วมสูง เนื่องจากน้ำที่เอ่อล้นออกมาจากแม่น้ำกกอย่างต่อเนื่อง หลังฝนตกหนักติดต่อกันหลายวัน ขณะที่ทีมกู้ภัยยังฝ่ากระแสน้ำกลางเมืองช่วยเหลือประชาชน วันนี้ผู้สื่อข่าวรายงานนะคะว่าสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายวันนี้ ในตัวเมืองที่ชุมชนริมน้ำกกหมู่ ยี่สิบ ตำบลรอบเวียง อำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย หลายครัวเรือนที่อยู่ในพื้นที่ต่ำยังถูกน้ำท่วม ประชาชนยังได้รับความเดือดร้อน บ้านเมืองเสียหายจำนวนมาก ส่วนพื้นที่ในเมืองน้ำเริ่มลดลงอย่างต่อเนื่องโดยมูลนิธิสว่างโรจนธรรมสถาน อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี ได้ส่งเรือท้องแบนและเรือยาง สี่ ลำ พร้อมกำลังชุดปฏิบัติการทางน้ำ ไปให้การช่วยเหลือผู้ป่วยตามบ้าน และอพยพผู้คนออกจากพื้นที่เสี่ยงที่น้ำท่วมสูง ขณะนี้ยังมีการตัดกระแสไฟฟ้า เนื่องจากป้องกันอันตรายจากไฟดูดนะคะ ล่าสุดวันนี้ทีมกู้ภัยได้นำอาหารพร้อมน้ำดื่ม เข้าไปให้การช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ริมแม่น้ำขณะเดินทางด้วยเรือพบปลาคราฟขนาดใหญ่ ลอยมาตามน้ำติดอยู่ในพื้นที่ต่ำ จึงได้ช่วยกันนำใส่กล่องโฟม และนำไปไว้ในที่ที่ปลอดภัยค่ะ รวมถึงสุนัขนะคะที่พลัดหลงกับเจ้าของจำนวนมากค่ะ จึงได้ช่วยนำไปไว้ในที่ที่ปลอดภัย พร้อมให้อาหารในเบื้องต้นแล้ว นอกจากนี้ค่ะ ตลอดทั้งวันได้มีการนำอากาศยานโดรน บินส่งอาหาร ยา และเวชภัณฑ์ตามบ้านเรือนประชาชน ในพื้นที่ที่น้ำยังคงท่วมสูงอีกด้วย ปัจจุบันยังคงมีประชาชนบางส่วนไม่ยอมออกจากบ้านนะคะ เนื่องจากเป็นห่วงทรัพย์สิน นางสาวศิวพรไมตรี อายุ สามสิบเอ็ด ปี หนึ่งในชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบกล่าวว่าน้ำมาเร็วมาก เก็บข้าวของไม่ทัน เสียหายทั้งหมดเกิดมาไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อนเลย ที่สำคัญเนี่ยทางการไม่มีการแจ้งเตือนอะไรมาก่อนเลยทางด้านของนายสมศรีผ่องใส อายุ หกสิบเจ็ด ปีนะคะ ก็บอกว่าขอขอบคุณหน่วยกู้ภัยที่เข้ามาช่วยเหลือนำอาหารเครื่องดื่มมาให้ คุณลุงบอกด้วยนะคะว่าตั้งแต่เกิดมาเนี่ยครั้งนี้เป็นครั้งแรกในชีวิตเลยค่ะ ที่ได้เจอเหตุการณ์น้ำท่วมหนักขนาดนี้
ใช่ แบบไม่รู้อ่ะบอกว่าน้ำมันจะระวังเฝ้าระวัง
อืม
ไม่คิดว่ามันจะมาเยอะขนาดนี้ค่ะ ตอนแรกจะมาแค่แค่นิดเดียว มอก
อันนี้ท่วมกี่วันละสองวัน
ตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดอะค่ะ สิบเอ็ดสิบสองสิบสามเนาะวันนี้วันที่เท่าไหร่สิบสามสามวันค่ะ
สามวัน ก่อนอันนี้ไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้เลย
ไม่เคยค่ะ
อืม
อันนี้แค่เป็นปีแรกหนูสามสิบเอ็ดปีเพิ่งเคยเจอเลย
อืมถือว่าหนักมาก
อันนี้ ถือว่าหนักมากค่ะ เพราะว่าอย่างหอพักหนูสี่ห้องเฟอร์นิเจอร์คือหมดไปหลายล้านแล้วอะ
อืม
ไม่มีอะไรเหลือเลยค่ะ
อืม
ร้านค้าก็ไปหมดแล้ว แต่วันนี้เพิ่งมีหน่วยงานพี่นะที่เข้า
อืม
แต่วันนี้มีแต่หน่วยงานพี่ที่เข้ามา
อืม
วันนี้ยังไม่มีใครมาช่วยค่ะ
คาดว่าเย็นนี้น่าน่าจะลงเยอะกว่านี้นะ
น่าจะลงเยอะค่ะ ตอนนี้ก็คือถือว่าลงเยอะมากเลยนะคะ จากที่ลอยนู่นนะพี่
อืม
จากที่ลอยลงมา
ถ้าฝนยังไม่ตกนะ
ใช่ถ้าฝนไม่ตก
อืม
คิดว่าน่าจะไม่ตก
ก่อนหน้านี้มันตกทั้งวันเลยเหรอ
ไม่ตกค่ะ ก่อนหน้านี้มันจะตกแบบปล่อยๆ ไม่ค่อยเยอะมาก
อันนี้น้ำมาจากไหนเนี่ย
<laughs> หนูก็ไม่รู้อ่ะ น่าจะอันนี้มันทะลักมาจากน้ำกกนะเพราะบ้านเพราะบ้านมันติดอยู่กับน้ำกกอ่ะ
อืม
น้ำมันทะลักลงมาค่ะ
ครับ คุณตาคนที่นี่ใช่ไหมเนี่ย
ครับ
อยู่กี่ปีแล้วเนี่ยอายุเท่าไหร่ครับคุณตาเนี่ย
หกสิบเจ็ดปีครับ
เคยท่วมแบบนี้ไหม
ไม่เคยครับ
หกสิบเจ็ดปีไม่เคยมี
ครับ
ครั้งแรก
ครับแรก
อืมเคยเคยคิดว่ามันจะท่วมขนาดเนี้ย
ไม่เคยคิดคาดคิดเลย มันมาเร็วเกินไปไม่ถึงชั่วโมงอ่ะ
อืม อ๋อ
นี่นะ
แล้วไม่มีใครมาแจ้งเตือนเหรอว่าน้ำจะสูงน้ำอะไรเงี้ย
ไม่มีครับ
ไม่มีหน่วยงานราชการมาบอกว่าน้ำ
ไม่มีครับ
เหรอ
ครับ
กี่ชั่วโมงอะท่วมขนาดนี้
ครึ่งชั่วโมงกว่าเนี่ย
โหขึ้นโมงมันขึ้นเร็วๆมาแล้วย้ายกันไม่ทันเลยของ
ไม่ทันครับ
อืม
ของบ้านผมมัน ดดมันเลย ตู้ตู้เติดโทรศัพท์ไอ้ทีวี ของก็ของแก๊สอยู่ลอยลุ่มในห้องนั่นนะ
อืม
เสื้อผ้านี่โอ้ ลอยฟุ้นเลย
นิดนึงอ่าไม่อ่าอย่าเร่งมากอย่าเร่งมากเดี๋ยวน้ำมันเข้าบ้าน โอเคครับไปเรื่อยๆได้ครับไปเรื่อยๆได้
ครับวันนี้เห็นว่าภารกิจวันนี้เจอปลาด้วยไหมครับ
ใช่ครับ เป็นปลาคาร์ฟไซส์ขนาดใหญ่ครับ ก็เรา ไม่รู้หลุดไปทางไหนครับ ก็เอาไปปล่อยตามธรรมชาติครับ
นิราชทิพย์ศรี นันทพลทิพย์ศรี ภาพข่าว สันหวันโกกะอินรายงาน